สวัสดีค่ะค่ะในวันนี้เช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะของบ้านสวนทรงรักค่ะ สวยงามมากค่ะท้องฟ้า สีเหลืองเห็นไหมคะสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะเช้า วันนี้วันที่ยี่สิบสองค่ะเดือน พฤษภาคมสองห้าหกสี่ค่ะเห็นไหมคะดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ส่องแสงสว่าง สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีก็ตื่นเช้ามากเลยค่ะวันนี้ ไปเปิดประตูแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหวันนี้เป็นวัน แรกเลยค่ะที่เก็บตื่นเช้ากว่าทุกๆวัน ว้าว สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะสวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวให้ชมรอบนี้นะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าสวยงามสดใส ต้นไม้เห็นไหมคะเป็นสี ส้มหมดเลยค่ะ ว้าว วันนี้เป็นอะไรที่ท้องฟ้าสว่าง สดใสสวยงามมากค่ะ ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีด เสียงนก นี่ค่ะ ว้าวสวยมากๆค่ะ อือหือ เห็นไหมคะ ว้าว สวยมากค่ะ วันนี้บ้านสวนทรงรัก พาชม เอ่อ บรรยากาศยามเช้าแล้วก็ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ โอ้ยสวยจริงค่ะ โอ้โหนี่ค่ะดวงอาทิตย์ กำลังส่อง แสงสว่างกระจ่าง จ้ามาแต่เช้าเลยค่ะ ว้ายสวยจริงๆค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะ คุณสามีเดินไปนู่นแล้วค่ะ เดินไปดูใบ บิลค่าไฟค่ะ ที่เสาไฟฟ้า อือหือเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ส่องแสงสว่างแบบสวยงามมากค่ะ อือหือสวยจริงๆค่ะ ธรรมชาติสุดๆนี่ค่ะ ว้าว เห็นไหมคะท้องฟ้าสวยมากค่ะ นี่ค่ะต้นไม้เป็นสี ส้มๆค่ะ เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ ส่องแสงสว่างไงคะ แล้วก็ลมเย็นๆ สบายมากๆค่ะ ยามเช้าเนี่ยค่ะ ว้ายสวยงามมากเลย ค่ะบ้านน้องสาวค่ะ โอ้โหนกค่ะตัวเล็กนิดเดียวนู่นไปนู่นแล้วโอ้ไม่ทัน อื สวยจริงๆค่ะ ว้าย ตื่นมาก็เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ บรรยายแล้วก็บรรยายอีก เหมือนเราพูดแล้วพูดอีก แต่มันเป็นการคำพูดที่แบบ ฝังใจอะค่ะ มันทรงจำอะ คือมันสุดยอดอะ มันสวยจริงอะค่ะ อยากให้พี่น้อง เพื่อนๆทุกๆท่าน ลูกๆหลานๆเราได้มาสัมผัส บรรยากาศแบบนี้บ้างจังเลย เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เราอยู่กรุงเทพก็จะไม่มีบรรยากาศแบบนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญก็ มีแต่ตึกค่ะ แต่ที่นี่มีแต่ต้นไม้ เนี่ยค่ะ มันธรรมชาติแบบนี้ค่ะ มันต่างกันนะคะ ต้นไม้ล้อมรอบ ล้อมไปทั่วค่ะ เราก็แบบ ได้บรรยากาศ บริสุทธิ์ จาก ต้นไม้ที่เขาถ่ายเท ความธรรมชาติออกมาให้กับเรา แล้วเราก็ได้ สูดแล้วก็ดมเข้าไป แล้วก็ หายใจเต็มปอดประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ลมเย็นสบายมากๆ เดี๋ยวพาเดินมาช่วงมุมนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เย็นมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็น้องสาว เขาสูบสระค่ะ จับปลา น้ำก็เลย ต้องสูบมาใส่ที่สระเรา ตอนนี้น้ำที่สระก็เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะนี่ เต็มสระเราเลยค่ะ ว้าวเยอะมากๆเลย โอ้โห นี่ค่ะ ต้นไม้ สวยมากค่ะ อุ้ยพาชม ดวงอาทิตย์ที่กำลัง ส่องแสงสว่างมา นี่ค่ะ โอ้ สุดยอด สวยค่ะ อือหือ สุดยอดค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ ว้าย สวยจริงค่ะนี่ อือหือปะทะกับต้นมะพร้าว ว้าว นี่ค่ะ สุดยอดจริงๆ สวยมาก อือหือ นี่ค่ะ แสงอาทิตย์ที่สดใสสวยงาม วันนี้สีเหลืองสดมากค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนก็อยู่นี่ค่ะ หลังน้อย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ YouTube มือใหม่หัดทำค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ